ที่จังหวัดลพบุรีนะครับได้จัดงานประจำปีของมูลนิธิจิ้นง่วนเส็ง ประชาชนรอรับแจกข้าวสารมากกว่า สองพัน คนครับ ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มูลนิธิจิ้นง่วนเส็ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หมู่ หก ตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในพิธี นายนรินทร์คลังผา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตสี่ พร้อมด้วยข้าราชการหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ พร้อมกันที่บริเวณงาน เมื่อถึงเวลานะครับ ได้มีพี่น้องประชาชนมากกว่า สองพัน คน ได้เดินทางมาร่วมงาน เพื่อรอรับแจกข้าวสารอาหารเครื่องดื่ม ของอุปโภคบริโภคต่างๆ และในกรณีที่ประชาชนมารับข้าวสารเกินกว่าจำนวน สองพัน คน ก็มีข้าวสารถุงละ หนึ่ง กิโลกรัมครับแจกเพิ่มอีก หนึ่งพัน ถุง แจกทีละ สอง โล ก็ได้เพิ่มอีก ห้าร้อย คนทีเดียวครับ ชินแสได้ทำพิธีจุดตะเกียงบูชาดาว เสริมโชค เสริมมงคล ต่อดวงชะตาชีวิตด้านหน้าองค์พระโรงทาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ก็ได้เยี่ยมชมโรงทาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในมูลนิธิจิ้นง่วนเสง สอง จุด หน้าองค์พระ และก็ซุ้มอากงอาม่า มอบดอกบัวให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ตั้งหน้าซุ้ม จากนั้นนายนันทชัยเตียวสมบูรณ์กิจ รองประธานมูลนิธิจิ้นง่วนเสงกล่าวรายงาน ซึ่งการจัดงานวันครบรอบมูลนิธิจิ้นง่วนเสงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็ได้ให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมงาน และลั่นระฆังเปิดงาน สาม ครั้ง สำหรับประวัติความเป็นมาของมูลนิธิจิ้นง่วนเสง ได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลนิธิจิ้นง่วนเสงสืบเนื่องมาจากครอบครัวป้าเชียง มีความประสงค์ที่จะจัดตั้งมูลนิธิขึ้น เพื่อเป็นเกียรติประวัติและรางวัลชีวิต และเป็นการเชิดชูวงตระกูลและบรรพบุรุษสืบไป จึงได้นำชื่อจิ้นง่วนเสง มาเป็นชื่อมูลนิธิ เพราะเป็นชื่อที่อากงและอาม่าเป็นคนตั้ง และลูกหลานได้ใช้ชื่อนี้ในการทำมาหากินสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นการเชิดชูชื่อเสียงของอากงอาม่า บรรพบุรุษของพวกเราทุกคนนะครับ จึงมีการใช้ชื่อมูลนิธิว่า มูลนิธิจิ้นง่วนเสง ในการจัดตั้งมูลนิธิครั้งนี้ครับ ก็หวังเพื่อช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ กู้ภัย รวมถึงการบริจาคโลงศพ ให้กับศพไร้ญาติ และคนที่ขาดแคลน วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งมูลนิธิจิ้นง่วนเสง เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร มีวัตถุประสงค์เพื่อบริจาคโลงศพ และสิ่งจำเป็นให้กับศพไร้ญาติ ให้การช่วยเหลือต่อผู้เจ็บป่วย ผู้พิการ เพื่อสนับสนุนการช่วยเหลือกู้ภัย รวมถึงจัดส่งผู้เจ็บป่วย ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ หรือศพผู้เสียชีวิต เพื่อเป็นศูนย์รวมผู้มีจิตศรัทธา รวบรวมของบริจาคเช่น ทรัพย์สิน และสิ่งของเพื่อนำไปก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนต่อไป และในการจัดงานครั้งนี้นะครับมีกำหนดการจัดกิจกรรมสาธารณกุศลขึ้น โอกาสครบรอบก่อตั้งมูลนิธิครบ สี่ ปี โดยมีกิจกรรมการทำบุญตักบาตร พิธีเสริมโชค เสริมมงคล ต่อดวงชะตา และมีการแจกข้าวสารให้กับประชาชนจำนวน สองพัน ถุง เพื่อเป็นการรำลึกถึงการก่อตั้งมูลนิธิจิ้นง่วนเส็ง ปลูกฝังคุณธรรมความดี ด้านประเพณีอันดีงามที่ถือปฏิบัติกันสืบมา และมอบกิตติบัตรให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย และอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิจิ้นง่วนเส็ง ที่ได้กระทำคุณงามความดีช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ภารกิจมูลนิธิจิ้นง่วนเส็ง ตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี มีภารกิจหน้าที่ที่ต้องช่วยทั้งคนเป็นและช่วยคนตาย คือคนที่เสียชีวิตแล้ว ช่วยเหลือในด้านโลงศพ และเงินสำหรับทำพิธีต่างๆเกี่ยวกับศพ คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง จนกระทั่งผู้ที่เดือดร้อน ผู้ก่อตั้งและคณะกรรมการมูลนิธิจิ้นง่วนเส็ง ประกอบไปด้วย นายวิบูลย์เตียวสมบูรณ์กิจ ประธานมูลนิธิ นางรัชนีเตียวสมบูรณ์กิจ รองประธานกรรมการ นายนันทชัยเตียวสมบูรณ์กิจ รองประธานกรรมการ นายชานาเมธเตียวสมบูรณ์กิจ กรรมการและเลขานุการ นายจิรยุทธ์เตียวสมบูรณ์กิจ กรรมการและเหรัญญิก เจ้าหน้าที่กู้ภัยและอาสาสมัครมีทั้งหมด สามสิบแปด คน โดยมีนายพีรพงษ์เหลืองอาราม เป็นหัวหน้าชุดกู้ภัย นายสมประสงค์วานกุล รองหัวหน้าชุดกู้ภัย นายธนกิจอุตมะ รองหัวหน้าชุดกู้ภัย เจ้าหน้าที่มูลนิธิประกอบด้วยนางสาวณัฐพร เทศแพง นางสาวทิพย์สุคนเงินกลม ผู้นำกิจกรรมในพิธี พร้อมอำนวยความสะดวกและประสานงานในเรื่องต่างๆของมูลนิธิครับ
นายจิรวัฒน์ กำเนิดศรี